คือเราขับขับอยู่อยู่ดีๆมันรู้สึกวูบไปเลย รู้สึกวูบไปเลยคืออย่างที่บอกว่า แอมมีอาการวูบบ่อยๆนี่คือไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยเกิดขึ้นในการขับรถคือแอมเป็นคนที่ความดันต่ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินยาบำรุงเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปกติเราก็จะมีคนขับรถแต่วันนั้นเราอยากเดินทางกันแค่สามคนพ่อแม่เอ้ยแม่ลูกแค่เนี้ยค่ะมันก็เลย ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นก็คือมันรู้ตัวอีกทีแล้วคือรถมันปังปังอย่างนี้ไปแล้วมันรู้แค่นั้นเลย
มาอัปเดตกันต่อเลยค่ะสำหรับคุณแอลกมลวรรณนะคะออกมาเปิดใจเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุที่พัทยานั่นก็คือการขับรถชนนะคะหลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะมีอาการเมาแล้วขับหรือเปล่าหรืออย่างไร งานนี้ต้องให้ตัวเธอออกมาชี้แจงนะคะสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นยังไงไปฟังจากเธอค่ะ
คือเราขับขับอยู่อยู่ดีๆมันรู้สึกวูบไปเลย รู้สึกวูบไปเลยคืออย่างที่บอกว่า แอมมีอาการวูบบ่อยๆนี่คือไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยเกิดขึ้นในการขับรถคือแอมเป็นคนที่ความดันต่ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินยาบำรุงเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปกติเราก็จะมีคนขับรถแต่วันนั้นเราอยากเดินทางกันแค่สามคนพ่อแม่เอ้ยแม่ลูกแค่เนี้ยค่ะมันก็เลย ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นก็คือมันรู้ตัวอีกทีแล้วคือรถมันปังปังอย่างนี้ไปแล้วมันรู้แค่นั้นเลยพอรู้ว่ารถชนปุ๊บหนูรีบวิ่งลงไปรีบเดินลงไปแล้วก็ไปยกมือไหว้เขาบอกพี่คะมีใครเป็นอะไรไหมคะมีใครเป็นอะไรไหมคะเพราะว่า มีใครบาดเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูขอโทษนะคะขอโทษขอโทษวินมอเตอร์ไซค์ขอโทษเจ้าของร้านข้าวต้มขอโทษทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นทั้งหมด ค่ะไม่ได้มีการหลบหนีแต่อย่างใดเราขอโทษก่อนแล้วก็ ทุกๆคนเขาก็เป็นพยานพวกวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พูดออกข่าวไปหมดแล้วแหละว่าแอล
ค่ะ อืม
มีปฏิกิริยายังไงบ้างค่ะก็พร้อมรับผิดชอบทุกอย่างไม่รู้เพราะว่าหนูใส่แมส
ค่ะ อืม อ๋อ
หนูใส่แมสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ต้องการที่จะให้มันเป็นข่าวอยู่แล้วด้วยคนจะแบบว่านิ่งๆก่อน
อืม อืม
ก็ยังคงยังงงกับเหตุการณ์ที่ช็อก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 ตกใจไม่มีใครพูดอะไร
ช็อกช็อกเออ
แล้วก็มีพี่มาถามว่าเราเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแอลก็ยังหัวหัวโนตรงนี้อยู่เลยวันนี้เมคอัพกบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่มีไม่ไม่มีใครที่จะแบบโวยวายอะไรขึ้นมาไม่มีค่ะเออไม่ไม่ดื่มค่ะเพราะว่าหลังจากที่แอลไป
อืม อืม
หลังจากที่แอลรถชนเสร็จปุ๊บแอลก็เดินทางไปสอนอเลยทันทีและแอลก็ได้มีคลิปวิดีโอตอนที่แอลเป่าแอลกอฮอล์ด้วย
อืม
แล้วก็มีหลักฐานการเป่าแอลกอฮอล์อยู่ที่สภ.พัทยาเรียบร้อยในโทรศัพท์ก็ยังมีอยู่ค่ะ
อืม
ก็คือแอลกอฮอล์เป็นศูนย์
เป็นศูนย์เลยค่ะหนูไม่ได้กินไม่ได้ดื่มค่ะคุณพ่อหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูรถชน
อืม
คุณพ่อหนูรู้ข่าวตอนเช้าใน ในข่าวพร้อมกับทุกคนทั้งประเทศเพราะฉะนั้นไม่มีใครช่วยแอลค่ะค่าเสียหายรวมๆแล้วเห็นเขาตีนะคะประกันตีมาประมาณห้าแสน
อืม อืม
นะคะซึ่งค่าเสียหายตรงนี้ประกันเขารับผิดชอบหมดทุกอย่างอยู่แล้วและแอลก็พร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างหมดเลยไม่ หนูไม่มีทัวร์ลงเลยสภาพจิตใจตอนนี้ ยังยังมีตกใจอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ ก็คือตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้ออกไปไหนเลย จนวันนี้ก็เข้มแข็งขึ้นค่ะ แล้วก็ออกมาพบกับพี่ๆสื่อมวลชนได้แล้วค่ะ พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ นี่น้องชายก็เป็นคนขับรถมาให้ <laughs> น้องชายค่ะ คุณพ่อก็ส่งน้องชายมาให้ ปกติก็มีคนขับนั่นแหละค่ะ ใครๆถ้าเป็นรอบตัวแอลคือรู้ว่าแอลมีคนขับอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันเป็นแค่อุบัติเหตุจริง ๆ ที่ไม่ได้อยากให้ใครไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นค่ะ เช็คจริงจังค่ะ ก็หนูอาจจะเกิดจากการพักผ่อนน้อย เพราะช่วงนั้นแอลก็ทำงานหนักหนักมากๆ แล้วก็มันมันไม่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นโรคความดันต่ำด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูก็รู้นะว่าหนูไม่ควรขับรถ แต่ว่าวันนั้นมันมันเป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน
ชี้แจงกับประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีโรคประจำตัวคือเธอเป็นความดันต่ำต้องกินยาตลอดนะ
ครับ อืม
ช่วงนั้นก็แบบว่าเป็นจังหวะที่ตกใจเหมือนกัน
มันวุดไปอะเนาะ
วืดไปเลยนะคะ แล้วก็ลงไปเนี่ยพอตั้งสติได้ลงไปขอโทษทุกคนแล้วก็รับผิดชอบ
เออแต่ก็ไม่ได้หนีไปไหนก็รับผิดชอบค่าเสียหาย
ไม่ได้หนี นะคะอ่ะแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยละกันเนี่ยส่งความห่วงใยให้นะคะสำหรับเรื่องการขับรถขับราของคุณแอลด้วยนะคะ